ทำอะไรเนี่ย
ฟังเสียงลูกอยู่
เฮ้ยใครอยู่บ้างเตรียมรถด้วย ไหวไหมเอ็ม ไม่ไม่ ไม่มีแล้ว น่าจะตายของกลมก็เลยเอ็ม
มาหาพี่ บอกว่าขอลางานพาเมียไปตรวจครรภ์มันเจอพี่บัฟไปไงว่าจะรอให้พี่มีสามสี่คนก่อนอะไรเงี้ยมันถึงจะมีได้ ถึงขั้นพนันกันเลยนะโต๊ะจีนคนละมื้อ ไอ้เกียงก็เหมือนกันเอาเขาด้วย พี่เสียฟอร์มมากเลยนะเนี่ย เจ้าเบอร์สามอ่ะจะไม่ยอมเข้าท้องง่ายๆอย่างนี้ป๊าป๊าก็ต้องเสียโต๊ะจีนแน่ๆเลยอ่ะ
คือ เอมเพิ่งลองตรวจเมื่อวานนะคะ ผลปรากฏว่า
เบอร์สาม น้องจะ
ป๊าป๊า เก่งที่สุดเลย
ติดหรือยังติดหรือยังอยู่บ้านมาได้สิบสี่วันติดหรือยังติดหรือยังตรวจวัดไข้วันละพันครั้งติดหรือยัง ติดหรือยังติดหรือยังอยู่บ้านมาได้สิบสี่วันติดหรือยังติดหรือยังตรวจวัดไข้วันละพันครั้งติดหรือยังติดหรือยังอยากตรวจโรคแต่ไม่มีตังค์ นอ อยากตรวจโรคแต่ไม่มีตังค์ นอ
ตื่นเช้าขึ้นมาไม่รู้ทำไมรู้สึกเจ็บคอเหมือนอยากจะไอหรือเป็นเมื่อคืนนี้เองที่ฉันนอนตอนตีสามกินไอติมเข้าไป ถ้าไม่ดีเอางี้ดีกว่าคงต้องออกไปบุกหาร้านขายยาซื้อประหลอดมาสักสองสามกล่องอยากวัดอุณหภูมิตอนนี้เป็นไงได้มาแล้วแกะกล่องออกมาจับยัดวัดมา สามสิบหกจุดห้า โล่งใจแป๊บก็นึกถึงข่าวที่อ่านเราอาจมีเชื้อแค่ยังไม่ออกอาการ
ติดหรือยังติดหรือยังอยู่บ้านมาได้สิบสี่วันติดหรือยังติดหรือยังตรวจวัดไข้วันละพันครั้งติดหรือยังติดหรือยังอยากตรวจโรคแต่ไม่มีตังค์ นอ อยากตรวจโรคแต่ไม่มีตังค์ นอ
จะต้องแข็งแรงต้องออกกำลังแต่เหนื่อยก็น้อยกลัวปอดจะพังวิ่งไปแล้วฟังลุ้นข่าวทุกวันไวรัสที่ว่ามันใกล้เข้ามา ปิดไปดีกว่าไม่ฟังดีกว่าเดี๋ยวรับเยอะไปเราจะกลายเป็นบ้าหันซ้ายหันขวาก็บลอดออกมาวัดตัวอีกทีเพราะตอนนี้รู้สึกรุมรุม
ติดหรือยังติดหรือยังอยู่บ้านมาได้สิบสี่วันติดหรือยังติดหรือยังตรวจวัดไข้วันละพันครั้งติดหรือยังติดหรือยังอยากตรวจโรคแต่ไม่มีตังค์ อยากตรวจโรคแต่ไม่มีตังค์ ติดหรือยังติดหรือยังอยู่บ้านมาได้สิบสี่วันติดหรือยังติดหรือยังตรวจวัดไข้วันละพันครั้งติดหรือยังติดหรือยังอยากตรวจโรคแต่ไม่มีตังค์ อยากตรวจโรคแต่ไม่มีตังค์